คุณเบื่อหรือเปล่า ที่จะต้องใช้ skin โซนิกแบบนี้ เย้เย้ ถ้าคุณเบื่อหน้าหมอเนี่ยแล้วก็ วันนี้เรามีเกมใหม่ Find the Sonic Morphs วงเล็บ 60 เกมนี้เป็นเกมหาของนะครับ เป็นเกมหา morph นั่นเอง ถ้าเกิดคุณนะครับได้ skin โซนิกออกมาเนี่ย คุณสามารถแปลงร่างเป็นโซนิกตัวนั้นได้เว้ย ไม่ว่าจะเป็นโซนิกอโมกุสหรือว่าโซนิกที่เป็นเวอร์ชั่นเทวดานะครับ คือคุณจะได้เวอร์ชันนี้ก็ต่อเมื่อโซนิกนั้นตายแล้วก็ทำบุญเยอะเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งโซนิกยมทูตนะครับที่ทำบาปกรรมเอาไว้เยอะมากฆ่าเพื่อนตัวเองตายนะครับ คุณก็ <laughs> จะปลดล็อกได้ skin นี้มา ดูนี่คุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเกมนี้นะครับ ปกติเกมพวกแบบแนวหา morph อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีตัวช่วยให้เราซื้อเว้ยแต่เกมนี้มี ดูนี่มี grappling hook ด้วยเราจะสามารถหา morph ได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ parkour อย่างเงี้ยเราสามารถข้าม parkour ได้เลยอะไรประมาณนี้ ซื้อ gravity อ่านไว้คุยซื้อ jetpack ไปด้วย โอ้ว้าว no parkour no obby แล้วคุณผู้ชม นี่จะเป็นการหา morph เวอร์ชัน easy mode นะโอ้ ภาพสวยใช้ได้เลยนี่นะ สุดยอดมาก มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะชมเกมนี้ แต่ว่าเข้าเกมมาปุ๊บขอด่าก่อนเลย เรื่องแรกเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ เกมนี้ไม่มีปุ่มปิดเสียงเว้ย เล่นแบบเงียบๆไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่คืออะไรวะเนี่ย ตีน oh my god เราเจอแล้วโซนิกเวอร์ชัน Twin Head นะครับ ว้าว guys Twin Head โซนิกไหนขอดูหน่อย นี่เป็นโซนิกเวอร์ชัน2หัว เดี๋ยวดิ morph นี่โซนิก2หัวคุณผู้ชม เกิดจากการผิดพลาดทางพันธุกรรมนะครับ <laughs> เลยออกมาเป็น2หัว very sad guys เอาละเดี๋ยวเราจะต้องไปตามหา morph กันนะครับ รู้สึกว่ามันจะแอบอยู่ตามแถวนี้ยูนิคอร์นโซนิกเนี่ยมันจะแอบตามแบบยังไงอะกำแพงบ้างเอ่ยใบไม้บ้างเอ่ยคือคุณจะต้องแบบเดินดีๆอะคุณผู้ชม ตรงนี้มีไหมเอ่ยเราต้องพยายามมองให้มันดีๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีละกระโดดกระโดดดึงกระโดดดึงเฮ้ยกระโดดดิเฮ้ยโซนิกสองหัวมึงหนักหัวข้างไหนวะเนี่ยโอเคไม่ <laughs> มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตามหาที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ ตกน้ำตรงนี้ไปมีหรือเปล่า คือมันมี morph ตั้ง60ตัวนะ อย่างน้อยๆ ขอให้ผมแบบเจอสัก10ตัว20ตัวก็ยังดี ผมพนันได้เลยว่าแถวนี้จะต้องมีโซนิก ฉันได้กลิ่นแก ตรงนี้เปล่าวะ ขาวๆ ฮักกี้โซนิกเนี่ยนะ What the ไหนขอดูฮักกี้โซนิก ว้าว his name is Huggy คือถามว่าเท่ไหมมันก็ได้อยู่นะ พอได้อยู่ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โซนิกเวอร์ชันอโมกุสแต่เป็นสีฟ้า นี่อะไรเนี่ย Control Sonic ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะครับ เกมนี้คือคุณจะต้องใช้สายตานิดนึงนะครับเกมนี้สายตาของคุณเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเกิดคุณตาถั่วแบบผมก็มันจะหาของได้แบบโคตรยากเลยนะดึงแถวนี้ล่ะ ผมว่าตรงนี้มี โอเคไม่มีกูยอมไม่มันหายากหาเย็นอย่างวะคุณต้องแบบค่อยๆเซาะนะครับคุณถึงจะเจอเฮ้ยตรงนี้อาจจะมี ไม่มีครับมึงหลอกกู เฮ้ยหายากขนาดนี้โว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 ้นั่นอะไรเนี่ย Silver Sonic <laughs> มันเอามาทำไมวะเนี่ย skin ไม่ค่อยเท่เลยดอกไม้โซนิกล่ะไม่มีตรงนี้เฮ้ยมีแค่ตัวเดียวเองเหรอ ผมคิดว่าตรงนี้มันต้องมีเยอะๆสิ นี่ Shadow Sonic ตรงแถวนี้ล่ะอาจจะมีหรือเปล่า น้ำตรงนี้ไม่มี น้ำตรงเอ้ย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  Ghost Sonic yes queen Oh my gosh ก้อนขี้เบิ่มเริ่มเลย เดี๋ยวปีนต้นไม้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ว้าว โอ้ไซย่าโซนิกเฮ้ย amazing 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 มากๆเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการ ตรงแถวนี้ต้องมีด้วยแหละจริงๆต้องมีมันต้องมีนี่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  Electro Sonic สุดยอดไปเลยถ้าเกิดคุณนะครับ ไม่สามารถที่จะกระโดดขึ้นได้แนะนำให้บินเอา โอ้โคตรกากอ่ะเป็นอะไรที่แบบโคตรกาก jetpack มันโคตรกระจอกผมไม่น่าเติมซื้อเลยว่ะน่าจะเติมซื้ออีกอันหนึ่งนี่ไงเนี่ย Superhero Sonic เดี๋ยวขอดูหน่อยตัวไหนเทพๆ legendary ทั้งนั้นเลยเหรอ นี่ legendary นะเว้ย วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เลย นะครับนี่ legendary จริงเหรอวะนี่แบบ rare superhero rare จริงไหมเนี่ย Ghost Sonic ล่ะมันก็วิ่งช้าคุณผู้ชมยูนิคอร์นยูนิคอร์น ดูหน่อยก็ยังวิ่งช้าอยู่ดีผมรู้สึกว่าฮักกี้ของผมมันยังวิ่งเร็วกว่าเลยนะเอาจริงๆคือเปลี่ยนชื่อใหม่เหอะไม่ใช่โซนิกแต่เป็นสโลนิก <laughs> เดี๋ยวสิเราจะไปทางนั้นได้อย่างไร ไปได้อยู่แล้วเมนมันเมน <laughs> สูตรโกงห้ามบอกใคร เอาละแถวนี้มีไหมเอ่ย ฉันได้กลิ่น morph แถวนี้ ลองบินขึ้นบนต้นไม้ดูดีไหมว้าวไม่มีเหรอเอาจริงดิ ไม่มีจริงดิวะ เฮ้ยไม่มีจริงว่ะคุณผู้ชม แม่งกู sad เลยเนี่ย งั้นไปที่อื่นก็ได้นี่นี่นี่เจอแล้ว Anonymous Sonic <laughs> เวอร์ชันโคตรแย่คุณผู้ชม เป็นแบบ Sonic เวอร์ชันแฮกเกอร์เหรอเอาละแถวนี้ผมน่าจะมีถ้าผมปากว่าโอ้ว้าวเกือบตกไปแล้วแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมมีสูตรลับนะครับ ว้าว guys สุดยอดไปเลยฉันไม่ตกอีกต่อไปแล้ว ตรงแถวนี้ต้องมีทานตะวันไหม ทานตะวันไม่ใช่เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว แม่งเนียน Slender Sonic ข้างบนนี่จะมีไหมเฮ้ยเฮ้ย เหมือนผมเห็นอะไรตรงนู้น ชึบ Super Sonic เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนตัวนี้มันจะเร็วมากๆ Legendary อู้ เฮ้ย ตัวนี้เร็ว ตัวนี้เร็ว เอาไว้สำหรับเดินทาง เอ้ย แป๊บนึงเหมือนผมเจออะไร โอ้ Angel Sonic โคตรเทพเลยว่ะ โคตรเทพ ด้านล่างตรงนี้ก็ต้องมีเหมือนกันอะ นี่ อ่านว่ายังไงวะ X Pi Fan Sonic เท่ว่ะตัวนี้ ตัวนี้เท่นะครับ แต่มันแบบรูปแบบแร เร็วไหมอะ ก็ใช้ได้อยู่แต่ผมชอบรูปร่างเขาอะมันเหมือนเป็นโซนิกผสมกับลาวานะครับ เฮ้ย it's me Moon Sonic Moon Sonic ผมหาเจอจากตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับ X Pi Sonic ตะกี้ผมไม่ได้กดอัดเอาไว้ ข้างบนตรงนี้เหมือนมันมีไฟอยู่แป๊บนึงนะ ว้าว Hacker Mode Hacker Mode โอ้ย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 อย่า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 ตกลงไปนะ Bring Flaming Sonic Sonic เวอร์ชันไฟ ด้านล่างตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปเลยนะ โอเค Dude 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 โอเคมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ตรงแถวนี้อาจจะมีก็ได้ แอบอยู่ตรงแถวนี้ไหมเอ่ย ซูมเข้าซูมออก ไม่มีโอเคมันแย่มาก ไม่น่าตกลงมาเลย เฮ้นั่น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 เหมือนผมเห็นผมของโซนิกร่วงแปะเอาไว้ตรงนั้นนะครับ โอเค ขึ้นไปเอา ฮึบ <laughs> เฟรดดี้โซนิกไอ้ตัวนี้ผมอยากเห็น เป็นไงวะ Hey guys it's me Freddy ยี่ สุดยอดไปเลย เอาละ นี่แหละล็อกกี้แฟนโซนิก เวนอมโซนิกผมได้มาเยอะมากเลยนะ ผมได้มากี่ตัวเนี่ย21ตัวนะครับ คือแบบหาเจอ1ใน3แล้วอะโคตรเก่งโคตรเทพ มันเทพได้ขนาดนี้วะเนี่ยคชา โคตรเก่งผมนะครับไม่ได้เติมเลยแม้แต่บาทเดียวสิ่งที่ผมหาเนี่ยฝีมือล้วนๆ Pure Skill Oh my lord Pure Skill ด้านล่างนี้มีแน่นอน ผมเห็นแดงๆอยู่ เฮ้ย อย่าตก No you idiot มันจะไปยากอะไรเนี่ยฮะ นี่ Builder Sonic ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ นี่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  <laughs> Sonic เวอร์ชั่นใสๆ ผมอยากเห็นเหมือนกันมันเป็นยังไง Sonic เวอร์ชั่นใสๆ อย่างนั้นเหรอ เป็นแบบ common ด้วยนะ โอ้โห โคตรกาก เออว่ะกากจริง แถวนี้อาจจะมีก็ได้ มีไหมไม่มีอย่างนั้นเหรอ แสดงว่ามันอยู่ข้างบนตรงนี้ละอึ๊บ นี่ นี่เป็นโซนิกเวอร์ชันตัวตลกนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มี a little bit บากลัว เฮ้ย รู้อะไรไหม Don't care don't care I don't care กูจะ
Don't care. I don't care.
บินไปเลย I don't care man I don't care I don't
Don't care. Still don't care. I don't care. I don't care.
care นี่ easy เจอแล้ว โอ้ Sand Sonic เฮ้ยเท่ว่ะแป๊บนึงลองก่อนฮันนี่ Sand โอ้โหยมัน <laughs> เหมือนแบบเป็นโซนิกเวอร์ชันที่แบบตายเรียบร้อยคุณผู้ชม ตายแล้วแล้วแม่งกลายเป็นกระดูกเนี่ยครับ นี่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  เจอตัวอะไรเอเลี่ยนโซนิกเฮ้ย ถ้าเราวิ่งตรงเชือกตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องมีเว้ย อยู่ตรงเชือกเปล่าวะ ไม่มีเลย ใช่ครับไม่มีเลย Oh my god แป๊บนึง don't care don't care I don't care dude เฮ้ย Iron Spider Sonic แป๊บนึง ผมเล็งขึ้นมาข้างบนก่อน คือเจอระหว่างทางไม่ใช่อะไร แถวนี้ผมมาแล้ว ต้องไปหาที่อื่นตรงแถวนี้ผมมายังวะ แล้วผมถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> นี่อะไร อู้วูโซนิก ว้าว ประทับใจสุดๆ นี่แหละ นี่ไงซัสโซนิกตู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 ดูผมพอมเฮ้ย ชิบเป่งแล้วว่ะ คุณผู้ชมบ้านผมฝนตก แย่แล้ว ไม่นะ ถ้าเกิดไฟมันดับระหว่างการถ่ายนี่ผมแย่เลยนะ แย่เลยคุณผู้ชม แป๊บนึงผมได้กี่ตัวละ กูต้องรีบปิดคลิป29 เอาสัก 30-35 ตัวก็น่าจะพอนะครับ ผมคงไม่สามารถหาได้ทั้งหมดนะ เพราะว่ามันมีเยอะมากคุณผู้ชมมันมีมากถึง 60 ตัว โอ้โว้โว้โว้ Devil Sonic เจอแล้ว 30 ตัว เฮ้ย ตัวช่วยแบบเร่งด่วน guys ฮึบ ได้โปรดเอาออกมา เย้ ว้าว หมดกันนะครับ กูไม่ใช้แล้วนะของกระจอก jetpack กระจอกไง เจอนี่กูเข้าไปเป็นไงล่ะ พรมวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี มาเฟียโซนิกแป๊บนึงนะ เปลี่ยนเป็น morph ก่อน เป็น Sand ก็ได้ Sand นี่ common เองเหรอ ผมนึกว่าจะเทพกว่านี้ คุณผู้ชมได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า ถ้าเกิดได้ยินนี่ผมขออภัยด้วยนะครับ คือบ้านใหม่ผมอ่ะ ผมใช้อะไรวะที่มันเป็นแผ่นเหล็กแทนหลังคาไง แล้วเวลาฝนตกเสียงมันจะดังมากๆคุณผู้ชม Oh my god shut up ฝนตก ขอโทษด้วยขอโทษด้วยจริงๆ ฮึบแฮกเกอร์โซนิก <laughs> กูเปิด hacker mode Oh my god ไหนเอ่ยแกอยู่ไหนเอ่ย ตรงแถวไหนนะ เฮ้ยทำไมผมเดินแบบนั้นวะ เดินอะไรของมึงเนี่ยตะกี้ผมเจอซันโซนิกด้วย ฮึบวู้แป๊บนึงนะ เป็นเวอร์ชั่นแบบ rare เองนะ ไม่ได้หายากขนาดนั้น แต่ก็หายากอยู่ Wait what นี่อะไรเนี่ย Water Sonic แล้วผมเจอ Pop Cat Sonic ด้วยหรือเปล่าเนี่ย No come on นะมันจะไปยากอะไรเนี่ย Pop Cat Sonic ไหนดูดิ มันไงวะ Pop Cat Sonic เฮ้ยวู้ common ด้วยนะ หาง่ายมากเว้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำเสียงไงวะ เอาจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงไงทั้งนั้นอะได้ยินแต่เสียงฝนบ้านกูเนี่ย ผมคิดว่าเราปิดคลิปดีกว่านะครับ ผมหมดอารมณ์อัดแล้ว ผมโดนเสียงฝนรบกวนอะแล้วผมก็หาเจอเกินครึ่งแล้วนะ 36 ตัวละ ถือว่า Amazing ไปเลย และส่วนใหญ่ผมหาเจอแต่แบบสิ่งที่สุดยอดเนี่ย Legendary ทั้งนั้นเลยโคตรเก่งโคตรเทพ ไม่ได้เติมเงินแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถเป็นพยานให้ผมได้นะครับ ตั้งแต่คุณดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนี่ยไม่เคยเติมแม้แต่บาทเดียว ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ สนุกดีสนุกดี I love Sonic I love it.